เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคม 2025 หัวข้อ คุณพ่อของเรา ข้อพระคำหลัก มัทธิว บทที่ 7 ข้อที่ 9 9 ในพวกท่านมีใครบ้างที่จะเอาก้อนหินให้ลูกเมื่อเขาขอขนมปัง อ่านพระคัมภีร์ มัทธิว บทที่ 6 ข้อที่ 31 ถึง 32 31 เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายและกล่าวว่าจะเอาอะไรกิน หรือจะเอาอะไรดื่ม หรือจะเอาอะไรนุ่งห่ม 32 เพราะว่าบรรดาคนต่างชาติแสวงหาสิ่งทั้งปวงนี้ แต่ว่าพระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งทั้งปวงนี้ เนื้อหา โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยพ่อที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ พ่อบางคนเอาใจใส่ ในขณะที่บางคนไม่เอาใจใส่และมักไม่รับผิดชอบต่อครอบครัวของตน อย่างไรก็ตาม พ่อของผมในสวรรค์เป็นพ่อแม่ที่ตั้งใจที่สุดที่ใครๆก็อยากมี พระองค์ทรงทราบจำนวนเส้นบนฝ่ามือของท่านและจำนวนเส้นผมที่ท่านมี พ่อบางคนเรียกร้องหรือควบคุม แต่พ่อของผมไม่เป็นเช่นนั้น หากพระองค์ให้ตัวเลือกมากมายแก่ท่าน พระองค์จะยังคงแสดงให้ท่านเห็นเบาะแสเกี่ยวกับวิธีการเลือกสิ่งที่ถูกต้อง ตัวอย่างเช่น พระองค์ทรงเสนอทางเลือกของชีวิตและความตายต่อลูกหลานของอิสราเอล แล้วทรงแนะนำให้พวกเขาเลือกชีวิต ท่านที่รักของดิฉัน พระเจ้าทรงดุด่าและแก้ไขด้วยความรัก ไม่ทรงจองจำหรือจดจำความผิดพลาดในอดีต ทรงประทานความเข้มแข็งในช่วงเวลาที่อ่อนแอ ทรงประทานความสวยงามแทนขี้เถ้า และทรงเปลี่ยนความโศกเศร้าให้เป็นการเต้นรำ พระองค์เป็นพระบิดาที่สมบูรณ์แบบซึ่งทรงดูแลลูกๆของพระองค์ พระองค์จะมาหาท่านและท่านจะยอมรับความรักของพระองค์ในวันนี้หรือไม่ ประเด็นในการอธิษฐาน พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์ขอรับคำเชิญของพระองค์ที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับพระองค์ โปรดดึงข้าพระองค์เข้ามาใกล้พระองค์ ในนามของพระเยซู อาเมน